ละครชีวิตรักเรื่องลูกเขยหัวทองตอนที่หกจากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากได้ไปทำความรู้จักกับครอบครัวของคริสกำลังจะดีแล้วเชียว จู่ๆก็มีหญิงสาวสวยนางหนึ่ง วิ่งเข้ามากอดคริสต่อหน้าต่อตามะลิ คริส ฉันคิดถึงคุณจัง เจส เธอกลับมาจากออสเตรเลียตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันเพิ่งกลับมาอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง มัวแต่ยุ่งๆเรื่องย้ายคอนโด ว่าจะโทรหาคริสอยู่พอดี บังเอิญจังที่ได้เจอคริสก่อนอ๋อเกือบลืมเจส นี่มะลิ มะลิ นี่เจส เอ่อ เพื่อนผมน่ะ นี่แนะนำแบบนี้คุณคนนี้เป็นแฟนใหม่คริสใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณมาลิ ฉันเจสสิก้าค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นแฟนใหม่คริสหรอกค่ะ เชิญคุณสองคนตามสะดวกเถอะนะคะ ฉันขอตัวก่อน เดี๋ยวสิมาลิ มาลิไม่ฟังเดินหนีคริสไปแล้ว เดี๋ยวผมโทรหาแล้วกันนะเจส คริสบอกลาเจสก่อนจะรีบตามมาลิไป มาลิรอผมก่อน ทำไมจู่ๆคุณถึงได้เดินหนีมาล่ะ ก็ฉันไม่อยากรบกวนคุณทั้งสองนี่คะ รบกวนอะไรกัน พูดห่างเหินอีกแล้ว ผมกับเจส โอเค อันที่จริงเจสเป็นแฟนเก่าผม แต่เราเลิกกันไปหลายปีแล้ว ทุกวันนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น แล้วคุณจะมาบอกฉันทำไม อ้าว ก็ที่คุณเดินหนีออกมา ไม่ใช่เพราะว่าหึงผมกับเจสหรอกเหรอ ฉฉันเนี่ยนะหึงคุณ คิดเองเออเอง แล้วพวกคุณจะเป็นอะไรกัน ฉันก็ไม่สนใจด้วย มาลิทำไมคุณพูดเหมือนไม่แคร์ผมเลยอ่ะ ก็เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ฉันไม่อยากถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนใหม่คุณอีก ที่ผมพาคุณไปเจอครอบครัวของผม ยังไม่พิสูจน์ความจริงใจของผมอีกเหรอมาลิ ว่าผมจริงจังกับคุณมากแค่ไหน ฉัน ฉันขอตัวนะคะ ได้ ถ้าคุณไม่ได้แคร์ผมจริงๆ ผมจะไม่มากวนคุณอีก ขอโทษนะครับที่เข้ามาต่อแยคุณ คริสเดินจากไปแล้ว ท่ามกลางพายุหิมะที่กำลังโหมกระหน่ำ มะลิกลับมาที่ห้องก็รู้สึกผิดที่พูดไปอย่างนั้น เธอเพียงต้องการปฏิเสธความรู้สึกดีๆของตัวเองที่มีให้กับคริส เพราะรู้ดีว่าป้าของเธอคงไม่มีวันยอมรับคริส และสุดท้ายเขากับเธอก็ต้องเลิกกัน อีกอย่าง เธอได้ฟังแต่เรื่องเจ้าชู้ของเขาจนไม่กล้าเปิดใจ ตอนนี้ขอให้ทุกคนเลี่ยงการเดินทางออกนอกสถานที่ในคืนนี้ ผลจากพายุหิมะส่งผลให้การจราจรเป็นอัมพาต และอาจเป็นอันตรายกับอุณหภูมิที่ติดลบสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี มะลิได้ยินเสียงผู้ประกาศข่าวก็ถึงกับตกใจ เป็นห่วงคริสขึ้นมา ยังไม่ได้คิดอะไรดีก็รีบวิ่งออกไปตามหาคริสทันทีนะหนาวจัง มะลิเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองลืมหยิบชุดกันหนาวมาคคคริส คุณอยู่แถวนี้ไหม มะลิ ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ คริสเห็นมะลิหนาวสั่นจนต้องรีบดึงตัวของเธอเข้ามากอดเอาไว้ ฉันได้ยินข่าวเรื่องพายุหิมะ ฉันก็เลยออกมาตามหาคุณ คุณเป็นห่วงผมเหรอมะลิไม่ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันแค่ หยุดหลอกตัวเองได้แล้ว คุณเองก็เริ่มชอบผมแล้วใช่ไหมฉนฉันเปล่านะ คุณจะพูดอะไรก็ได้ แต่ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็น มาเถอะ เดี๋ยวเราก็หนาวตายกันทั้งคู่หรอก จับมือผมไว้นะ มือคุณเย็นเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว คริสจูงมือมะลิพากลับมาที่หอพัก แล้วคุณเจสแฟนเก่าคุณไปไหนแล้วล่ะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมกับเจสเราเป็นแค่เพื่อนกัน หยุดพูดถึงคนอื่นได้แล้วนะ ก็ได้ค่ะ งั้นคุณก็นั่งรอที่นี่ก่อนแล้วกัน รอจนพายุซาค่อยกลับ ตรงนี้ ใช่ ตรงโซฟาด้านล่างนี้ไง เดี๋ยวฉันจะขึ้นห้องแล้ว แต่มะลิ ผมได้ยินว่ามีพายุทั้งคืนเลยนะ อีกอย่าง โอ๊ย ผมรู้สึกหนาวจนปวดกระดูกไปหมดแล้ว ตรงโซฟาก็ไม่ค่อยอุ่นด้วย ผมคงตายแน่ๆคืนนี้ แล้วคุณจะให้ฉันช่วยยังไงล่ะ ก็ห้องคุณไง มันน่าจะอุ่นกว่านี้นะ อีกอย่างถ้าได้อะไรร้อนๆกินสักหน่อยผมคงดีขึ้น แต่ว่าฉันอยู่คนเดียวนะ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณว่าอะไรนะ อ๋อเปล่าเปล่าครับ เฮ้ยหนาวจัง ก็ได้ก็ได้ แต่พอพายุซาคุณต้องกลับนะ ได้ครับ พอมาถึงบนห้องคริสก็ทำตัวตามสบายอย่างไม่เกรงใจ จนมะลิชักหมั่นไส้แหมทำเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ คุณก็มานั่งดูด้วยกันเร็ว ตอนนี้หนังสนุกกำลังมาพอดีมะลิไปนั่งดูหนังกับคริสจนเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองมานอนอยู่ที่เตียง แถมคริสยังอยู่บนเตียงเธออีกด้วย คริส คุณมานอนที่เตียงฉันได้ไง อ้าว ตื่นแล้วเหรอมะลิ ฉันถามว่าคุณมานอนที่นี่ได้ยังไง ก็เมื่อคืนคุณเผลอหลับตรงโซฟา ผมเลยอุ้มคุณมานอนที่เตียง คุณกลับรั้งผมไปกอด คิดว่าผมเป็นหมอนข้าง บวกกับผมก็ง่วง ผมเลยยอมเป็นหมอนข้างให้คุณไง ฉันเนี่ยนะรั้งคุณมากอด ใช่ เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่อยากจะเชื่อเลย มะลิ หิวจัง คริสทำท่าออดอ้อนจนมะลิอ่อนใจ ต้องลุกไปทำอาหารเช้าง่ายๆให้ มะลิผมอยากตื่นขึ้นมาเจอคุณแบบนี้ทุกเช้าจัง เราคบกันนะ ฮะ คุณว่าอะไรนะ ผมบอกว่าเราเป็นแฟนกันเถอะนะ แฟน นี่คุณขอฉันเป็นแฟนเหรอ ก็ใช่นะสิ เป็นแฟนกันนะ นี่ผมพูดสามรอบแล้วนะ นี่คุณขอฉันเป็นแฟนง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้แหละจริงใจดีว่าไหม ฉันเลยเชื่อคุณเลย แต่ว่าคริส ฉันจะพูดเรื่องจริงจังนะ เราคบกันไม่ได้หรอก คุณคงไม่รู้ว่าฉันอยู่กับป้าแค่สองคน ป้าฉันไม่ชอบฝรั่งมาก แค่เห็นก็เกลียดแล้ว เขาไม่มีทางยอมรับคุณหรอก และฉันก็ไม่มีวันทิ้งป้าของฉันด้วย มะลิ ผมขอถามคุณเรื่องหนึ่งได้ไหม อะไรคะ คุณรู้สึกดีๆกับผมบ้างหรือเปล่า ก็ อืม ถ้างั้นผมก็ไม่สนอะไรแล้ว ถึงคุณป้าคุณจะไม่ยอมรับ ผมก็จะไปคุกเข่าต่อหน้าเขาทุกวันให้เขายอมรับผมให้ได้ ว่าแต่คุณเถอะ คุณอยากลองสู้ไปกับความรักครั้งนี้ของเราหรือเปล่า คริส ว่าไง อยากจับมือไปด้วยกันไหม มะลิเขินจนแก้มแดง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆอย่างเขินอาย ฉันเคยปฏิเสธคุณได้ด้วยเหรอ ใช่โย่มาให้จุ๊บแก้มทีได้ไหม ไม่ ใจร้าย หลังจากที่มะลิตกลงคบกับคริส ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะกับความรักครั้งนี้ ยิ่งข่าวเรื่องเจ้าชู้ของเขาอีก แต่เธอก็ไม่อยากเป็นสาวขี้หึง เลยพยายามไม่พูดถึงเจสสิก้า คริสกลับไปแล้ว ส่วนมาริก็ออกมาเรียนตามปกติ แถมยังเจอสาวๆมายืนกันเต็มหน้าห้องอีกเช่นเคย มารีทางนี้ ว่าไงเดน สาวๆพวกนั้นมาทำอะไรอีกเหรอ โธ่ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ วันนี้คริสมีสอนไง อ๋อ มะลิไม่ได้บอกเอเดนว่าเธอกับคริสกำลังคบกันอยู่ ฉันนึกว่าเขามาสอนชั่วคราวซะอีก ฉันได้ยินมาว่าทางคณะถึงกับไปอ้อนวอนให้เขามาสอนประจำ แต่ถูกปฏิเสธตลอด หมอนั่นน่ะเก่งจริงนะฉันยอมรับเลย คนอะไรจะทั้ง lucky in game lucky in love ขนาดนี้ นายหมายความว่ายังไงเหรอเอเดน ก็ฉันได้ยินข่าวมาว่าเขากลับไปคบกับเจสสิก้า นางแบบลูกครึ่งออสเตรเลียที่เพิ่งกลับมานิวยอร์กถาวร คนนี้นะ สวยมาก เป็นฉันก็กลับไปแหละ เจสสิก้า ใช่ เจสสิก้า ว่าแต่ทำไมวันนี้เธอดูสนอกสนใจเรื่องนี้ ทุกทีไม่เห็นสนใจ ก็รู้ไว้ก็บันเทิงดีไง เหมือนอ่านข่าว gossip แล้วเขาเลิกกันนานหรือยังเอเดน อืม ฉันก็ไม่แน่ใจแฮะ แต่เห็นข่าวว่าคบกันนานอยู่เหมือนกันนะ คนนี้น่าจะนานที่สุดแล้วมั้ง คนนี้ โธ่มาลี เธอคงไม่คิดว่าคน perfect อย่างเขาจะมีแฟนคนเดียวหรอกใช่ไหม เดาได้ว่าเป็นโหล เป็นโหล เออ ฉันก็อาจจะพูดเวอร์ไปนิด แต่ถ้านับนิ้วที่ฉันตามข่าวสาวๆที่เคยมีข่าวกับเขาก็เยอะอยู่นะ นายนี่มันบ้าดาราจริงๆเลย อ้าว ฉันอุตส่าห์เล่าให้ฟังโกรธทำไมเนี่ย ทั้งคู่หยุดบทสนทนาเมื่อคริสเข้ามาสอนในห้อง แต่คริสกลับเอาแต่ลอบมองมาทางมะลิ ยามที่เห็นมะลิคุยกับเอเดนอย่างสนิทสนม จนเอเดนชักสงสัย ทำไมเขาเอาแต่มองมาทางนี้ล่ะมาลีหืม ใคร ก็คริสไง เขาเอาแต่จ้องเขม็งมาทางนี้ จนฉันขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยมะลิมองไปทางคริส ก็เห็นเขามองมาทางนี้จริงๆ เลยเสเปลี่ยนเรื่อง ไม่มีอะไรหรอกมั้ง หลังจบคลาส คริสทำท่าจะเข้ามาคุยกับมะลิ มะลิ คุณกำลังจะไปไหน อ๋อ professor เดี๋ยวฉันจะไปทำรายงานกับเอเดนนะคะ ใช่ครับ ทำไมเหรอคุณคริส นี่มะลิผมไม่ชอบ เออ คริส พวกเรารีบขอตัวก่อนนะ มะลิลากเอเดนออกมาเพราะไม่อยากให้คริสพูดเรื่องที่เธอกับเขาคบกัน เห็นจากปริมาณสาวๆที่มารอกรีดเขา ถ้าเธอเปิดตัวขึ้นมาคงเป็นเรื่องแน่ อีกอย่างเธอยังอยากสืบเรื่องความสัมพันธ์ของคริสกับเจสสิก้าอยู่ เอ๊ะ ทำไมเธอกับคริสท่าทางแปลกๆ ไม่ได้มีอะไรกันใช่ไหม เปล่าซะหน่อยไม่มีอะไร เอ๊ะ นี่มันเจสสิก้านี่ เอเดนชี้ไม้ชี้มือไปทางสาวสวยคนหนึ่ง ที่กำลังเดินเหมือนตามหาใครอยู่ เจสสิก้าคนนั้นน่ะเหรอ ใช่ หรือว่าเขาจะมาหาคริส อย่างนี้เรื่องที่ฉันอ่านมาก็จริงนะสิ งั้นเรารีบตามไป หา จะตามไปทำไมเธอน่าตามมา เอาละสิคะทุกคน ปากบอกว่าไม่อยากเป็นสาวขี้หึง แต่พอเจอแฟนเก่าที่ทั้งสาวและสวยของคริส มีหรือจะทนไหว เอ๊ะ ว่าแต่เจสสิก้ามาหาคริสทำไมนะ ถ้าอยากรู้ก็ห้ามพลาดตอนที่เจ็ดนะคะ